สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้เฒ่าหาเลี้ยงหลานหว่านข้าว เพิ่นหว่านหมดเด้อพี่น้องเอ้ย หว่านทีหลังเพิ่น บ่มีเงินจ้างรถ ไปรับจ้างเพิ่นมา ก็พอได้ค่ารถไถก็เลยได้มาจ้างเพิ่นหว่านข้าวพี่น้อง จ้างเพิ่นปั่นนาให้ นี่ครับ เป็นตาได้กินนำเพิ่นบ่น้อ ข้าวปีนี้พี่น้องเอ้ย เงินสิซื้อปุ๋ยก็จักอยู่ไส ไปรับจ้างได้มามื้อละ 200 300 ก็ได้มาให้ค่ารถไถเพิ่น ค่าปุ๋ยจักสิเอาไสพี่น้องปีนี้ ปุ๋ยฮองพื้นก็บ่ได้ฮองเลย มันสิได้เกี่ยวนำเพิ่นบ่ล่ะพี่น้อง ปุ๋ยบ่มีใส่ รัฐบาลเพิ่นก็บอกว่าปุ๋ยคนละครึ่ง คันแม่นได้ไร่ละพัน มันก็ยังพอสิได้ซื้อปุ๋ยมาใส่กระสอบหนึ่งสองกระสอบก็ยังสิพอได้อยู่เด้พี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นว่าให้ปุ๋ยคนละครึ่ง มันบ่มีเงินครึ่งหนึ่งนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย สิไปเอาไสจั่งสิได้ปุ๋ยมาใส่ เพิ่นให้ไร่ละ 500 อีก 500 เฮาก็ต้องไปจกใส่ คนละบ่เกิน 20 ไร่ มันก็เป็น 10,000 เนาะพี่น้อง มันเป็น 10,000 เฮาต้องหาเงินไปตื่มอีก 10,000 เฮาจั่งสิได้ปุ๋ยมาใส่นา 20 ไร่พี่น้อง ซื้อปุ๋ยพอ 20,000 อยู่ติ ค่ารถไถสิเอาไส ค่าเกี่ยวสิเอาไสล่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ดอกปุ๋ยปีนี้ผมว่า บ่มีปัญญาหาแล้ว เงินคุมื้อนี้ก็แฮ่งหายาก ค้าขายก็บ่ได้ รับจ้างก็งานรับจ้างก็บ่มี <coughs> รับจ้างเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันก็ได้มื้อละ 300 มื้อละ 200 มื้อได้มื้อบ่ มื้อมีก็ได้ไป แล้วเฮาสิเอาเงินไสมาสมทบเพิ่นเป็นหมื่นพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเพิ่นซ่อย ซ่อยคนละครึ่ง มันสิซ่อยแนวใดคนละครึ่งซั้นเด้พี่น้อง ผู้มีนา 20 ไร่ก็ต้องหาเงิน 10,000 ไปตื่มเพิ่น สรุปแล้วแม่นผู้ใดได้ผลประโยชน์พี่น้อง เพิ่นเอาเงินไร่ เพิ่นเอา 500 มาล่อเอาเงินอีก 500 ในกระเป๋าเฮา แต่ผู้ได้เงินผัดแม่นนายทุนเจ้าของปุ๋ยพู้นพี่น้องเอ้ย ผู้มีนา 5 ไร่ ผู้มีนา 10 ไร่ 10 ไร่ก็ได้ เพิ่นซ่อย 5,000 เฮาต้องหาเงินไปตื่มอีก 5,000 จั่งสิได้ซื้อปุ๋ย สู้แล้วเฮาเอาเงิน 5,000 เฮาไปซื้อปุ๋ยจักห้ากระสอบมาใส่ก็พอเด้ล่ะพี่น้อง มันมีประโยชน์อิหยัง ปากบอกว่าซ่อยชาวนา ซ่อยชาวนา ฮึพี่น้องเห็นว่าจั่งใด คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ว่ารัฐบาลเพิ่นว่าซ่อยค่าปุ๋ยไร่ละ 500 นี่ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด คิดคือผมบ่ ส่ำเพิ่นมาล่อเอาเงินเฮาไปให้นายทุนซื่อๆ ครับ นายทุนเป็นคนได้เงิน จริงๆ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับแต่ก่อนเนาะ เพิ่นให้ไร่ละ 1,000 ถึงแม้นสิบ่ได้ตอนช่วงนี้ แต่เฮาก็ยังพอได้ไปเซ็นปุ๋ยมาใส่ข้าวได้อยู่เด้พี่น้อง เฮาไปเซ็นเพิ่นมา เพิ่นก็มีหม่องคิดต่อว่า พอแต่เงินไร่ละ 1,000 ออก เฮาก็เอาไปจ่ายเพิ่น เกษตรกรก็หมุนได้แม่นบ่ล่ะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรผู้ใดเพิ่นบ่มีเงินอยู่ในกระเป๋าอะ ที่สิเอาไปสมทบอะ เพิ่นก็บ่ได้ปุ๋ยมาใส่ข้าว พี่น้องเห็นว่าจั่งใด แต่ก่อนเพิ่นให้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพัน เพิ่นว่าเงินมันบ่ถึงมือประชาชน ทั้งๆ ที่เขาโอนเข้าบัญชีให้เลยครับ โอนเข้าบัญชีประชาชนเลย เพิ่นเลยว่ามาเฮ็ดแบบเนี้ย เงินถึงมือประชาชนดีกว่า เพิ่นว่า โดยการซ่อยค่าปุ๋ย พี่น้องว่ามันถึงมือประชาชนหม่องใด มีแต่ประชาชนได้จกออกจากกระเป๋าไปตื่มเพิ่น เขาเอาสมองส่วนไหนคิด ซั่นเด้ พี่น้องเห็นว่าโครงการเพิ่นมันดีบ่ หรือบ่ดีจั่งใด คอมเมนต์มาครับ ส่งเสียงซ่อยกันดังๆ แชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆ เพื่อสะท้อนถึงปัญหาของนโยบายของเขา ที่ประชาชนได้รับ ว่ามันสมน้ำสมเนื้อบ่ หรือว่ามันตรงกับความต้องการของประชาชนโดยแท้จริงบ่ คือจั่งผมครับ ผมบ่มีปัญญาแท้ล่ะตอนเนี้ย คือผมไม่มีเงินไปสมทบที่จะซื้อปุ๋ยมาใส่นา กะสิหว่านมันตามมีตามเกิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปากขึ้นเพิ่นว่าซ่อยเหลือประชาชน มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นซ่อยแนวใดเพิ่นบุ <laughs> นี่พี่น้อง จักสิได้เกี่ยวหรือบ่ดอก มันสิมีฝนมาให้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เสียงสะท้อนพี่น้อง ซ่อยกันส่งเสียงสะท้อนให้มันดังถึงรัฐบาล ซ่อยกันแชร์ออกไปครับ ซ่อยกันแชร์ออกไป คนละหนึ่งเสียง เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลได้ยิน ว่าสิ่งที่ท่านเสนอมา มันคือปัญหาของประชาชนอีกแล้วครับท่าน เพิ่นสิแก้ไขจั่งใด หรือว่าคนที่ไม่มีตังค์ก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้สิทธิ์ตรงส่วนนั้น คนบ่มีตังค์นี่คือคนจนเลยครับ คนมีตังค์คือคนรวย คนมีตังค์เพิ่นก็มีตังค์ซื้อปุ๋ยมาใส่ แต่ชาวนาตาดำๆ ผู้หาเช้ากินค่ำจั่งซี้ครับ สิเอาเงินไสไปสมทบเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็คงไม่มีสิทธิ์ สู้แล้วผมว่า ให้เป็นเงินสดมา เพิ่นสิไปซื้อมาใส่จักกระสอบ สองกระสอบ สามกระสอบก็แล้วแต่ ให้เพิ่นไป ผมว่าแบบนั้นมันสิง่ายกว่า แล้วมันก็สิตรงกับความต้องการของประชาชนครับ คือว่าหนึ่งละ เฮาเหลือจากค่าปุ๋ยก็พอได้ค่าไถ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง รถไถก็ต้องจ้าง รถเกี่ยวก็ต้องจ้าง ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปุ๋ย ค่ายา อันนี้จำเพาะเจาะจงให้ไปใช้เฉพาะปุ๋ย ซื้อปุ๋ยได้อย่างเดียว ในวงเงิน 20,000 เอาไปทำอันอื่นไม่ได้ จ่ายค่ารถไถไม่ได้ จ่ายค่ารถเกี่ยวไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปหากู้มาอีก 10,000 เพื่อที่จะไปสมทบ พี่น้องเอ้ย จักแม่นเป็นผู้ใดเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์บัดนี้ สุดท้ายท้ายสุดก็คือ นายทุนเหมือนเดิม โครงการของนายทุนพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ซอยกันแชร์ออกไปเด้อครับเด้อ คนละเสียง ถ้าเห็นว่า ถ้ามีความเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ